I'm on live นะ Don't be on camera. Don't be on camera. มาดื่มฉลองให้วีนาปวีณาสิงห์นะคะ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า Finally หลังจากที่สู้มาทั้งหมด แปด ปี แล้วก็มาทั้งหมด สี่ ครั้ง ความพยายามไม่เคยทรยศใครตอนนี้เอ็ดดี้เมาแล้วค่ะพอเอ็ดดี้แบบลุ้นมากเดินเที่ยวไปแล้วก็ดูไปแล้วเนี่ยต้องมานั่งจิบนี่เปิดแชมเปญฉลองให้วีนาเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณพอ วี เค เค ทำไมมันยังขึ้นไม่มีคนวิวเลยแบบอยู่ดีมีคนมาดูได้ยังไง เป็นยังไงบ้างวันนี้ดูสนุกกันไหม ปังมากปังจริงๆ ได้ยินชัดไหมคะก็ดีอยู่ข้างนอกนิดนึง สมมงไหม สมมงสมมงร้องไห้มีคนร้องไห้เลยเหรอ แอนชิลีร้องไห้เลยเหรอ คุณพิมพ์หนึ่งในร้อยเธอคือชอบโชว์วันนี้กันไหมนะทุกคน เพลงชุดว่ายน้ำแอบอ่อมนิดนึงเนาะแต่นอกนั้นการเปิดเขาเรียกว่าอะไรนะ เวทีสวยมากต้องชมว่าบอสแบบจัดได้อลังการเห็นในเพจทีเอาไปด่ากันเยอะแยะว่าแบบมันไม่นู่นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างงู้นอย่างนั้น ถ้าเป็นเอ่ออีกคนนึงจัด ถ้าเป็นแม่ปุ้ยจัดเอ่อวีนาจะไม่มงอาจจะเป็นอีกคนนึงมง แต่เรา disagree นะ เราว่าเขามองภาพรวม ชุดราตรีสวยมาก แต่นี่ยังยังยังรู้สึกว่าส่วนตัวยังชอบชุดราตรีรอบ prelim รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็น winning winning look ได้เลยอะเป็นแบบ winning look ของ Miss Universe ได้เลยอะชอบมากเอ็ดดี้คอตรงไหมตรงทุกคน เออรอบตอบคำถามปีนี้นางงามไม่ตอบคำถามไม่ค่อยดีสักไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย อยากให้ตอนเนี้ยถึงบอกว่าตอนเช้าที่เอ็ดมาไลฟ์นะเอ็ดบอกว่าจริงๆเอ็ดมองไปถึงเวที เอ็ม ยู แล้วนะซึ่งมันใช้เวลาแบบแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสามเดือนเองเวลาไม่เยอะนะเธอ แล้วเวลาในการตอบเออเขาเรียกว่าอะไรนะ skill ในการตอบคำถามอะมันมันใช้เวลาในการฝึกงานซึ่งรู้สึกว่าคนที่เข้าไปรอบห้าคนน่ะ คนที่คุมสติได้ดีที่สุดอ่ะ จะเป็นพลอยเสียดาย ถ้าเอ็ดดูเร็วๆนะ เราเราต้องกลับย้อนกลับไปดูสองสามรอบว่ายังไง แต่ถ้าดูเร็วๆเนี่ย รู้สึกว่าในรอบห้าคนอ่ะพลอยตอบดีที่สุด แล้วชุดก็สวย แล้ว perform พลอยก็ดีพลอยอ่ะชุดว่ายน้ำดี ชุดราตรีไม่ค่อยเท่าไหร่ หมุนเยอะสะบัดเยอะไปนิดนึง มันต้องแบบชุดราตรีมันต้องช้าๆมันต้องเรื่อยๆอ่ะวีนาวีนาชุดว่ายน้ำยังมียังมีจุดบกพร่องนิดนึงในตอน turn จะไม่ค่อยไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ แต่ชุดราตรีดีมาก ส่วนแพรว ชุดว่ายน้ำคือออกมา stun มาก ฉันช็อกมาก ตอนแรกคิดว่าแพลวจะมงแล้ว เพราะว่าวันนี้แพลวแบบ แต่งหน้าสวยมาก รอบ introduction ว่ายน้ำจึ้งสุดๆ ไม่มีใครเอาแพลวลงเลย คิดว่าแพลว win ได้เลยวันนี้ เสียดายชุดราตรีคิดเยอะไป ส่วนตัวเอ็นว่ามันรกรุงรังมาก เอ็นไม่ชอบ คือเดินออกมาปุ๊บ เอ็นเห็นลุคของแพลวปุ๊บเอ็นแบบ เสียดาย เสียดาย ไม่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 น่าจะไม่น่าจะรอด ก็น่าจะลองหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็เดล เดล surprisingly ตอบคำถามในรอบห้าคนได้โอเคเลย แล้วก็ไม่ช็อตไม่ตื่นไมค์ไม่อะไรเท่าไหร่ แต่ว่าในรอบสามคนเนี่ยงงๆนิดนึง ไม่ชอบชุดเดลเหมือนกัน รู้สึกว่ามันรกรุงรัง กิฟ ตามนั้นเลย รอบห้าคนคือพอเข้าไปเอาไม่อยู่ละโหโหความตื่นเต้นไม่อยู่ละ เข้าใจละว่าเพราะว่ากิฟอาจจะอาจจะประสบการณ์น้อยนิดนึง แต่ว่าเข้ามาถึงที่เอ็ดคอไปห้าคนนะ ตรงแม่นหมดเลย แล้วก็ไปออกช่องปูนไปออกช่องป่อเปียะ ครบ โคตรแม่นเลย แม่นกว่าเปิดไพ่ เบทิวจิ้งใช่ไหม เสียงมีบางช่วงขาดขาดเพราะปีแรกเนาะเออให้อภัยเขา อ๋อไม่ได้น่ากินจะหมดขวดแล้วนะหน้าแดงแล้วจ้ะ กรีดเลยอ่ะแอบร้องไห้เบาๆด้วยเพราะว่าดีใจกับนางจริงแล้วก็คุยกับเพื่อนก็แบบเออเชียร์ด้วยกันทั้งคู่ หมายความว่าอะไรอคตินั่นแหละทำดีแค่ไหนก็ไม่ได้ดีหมายความว่าอะไร no thank you เมาแล้วค่ะแล้วคืนนี้ต้องไปกินอีกค่ะเพราะว่าคืนนี้จะมา จะมาวันนี้ยังไม่วิเคราะห์คำถามนะเพราะเมาละต้องไปนั่งดูสักสองสามรอบแล้วถึงจะวิเคราะห์ได้แต่ว่า เอ่อ พี่ดู วินวีนาชนะไม่ได้เพราะว่าวีนาตอบคำถามดีแต่ว่าคนอื่นตอบคำถามไม่ดีอืม คือคะแนนมัน เห็นว่าคะแนนมันใกล้กันมากหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดทศนิยมเลยเพราะว่าที่เข้าไปสามคนอะตอบตอบไม่ค่อยดีที่เอ็ดจับได้นะอย่างวีนาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้บอก อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะความเป็นไทยให้ผู้เข้าแข่งขันที่จะมาประกวดใน เดือน November นะว่าจะบอกอะไรกับเขาอะไรเงี้ย วีนาขึ้นมาดีมากเลยก่อนอื่นเลยขอต้อนรับนะคะ Welcome to Thailand whatever อยู่ดีไปแบบว่าขอเชิญนักท่องเที่ยวมาซึ่งเขาให้คุณอ่ะพูด เอ่อถึง แคนดิเดตก็คือคนที่จะมาประกวดที่เมืองไทยแต่วีนา อ่าไป บอกนักท่องเที่ยว ซึ่งมันอาจจะ beyond แต่ว่าที่เอ็ดดูเร็วๆนะเอ็ดว่า มันมันแอบไม่ตรงนิดนึงแต่ว่าเอ็ดยังคุยกับเพื่อนอยู่เลยนะตอนตอนตอนที่ฟังคำถามอะบอกว่าขอให้ ขอให้กรรมการจับไม่ได้แล้วกันขอให้วีนามงเพราะยังไงเราก็เชียร์วีนาอย่างเงี้ยแล้วก็มงจริงเพราะว่า ตอนฟังคำถามเสร็จแล้วบอกเฮ้ยทำไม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 ตื่นเต้นกันจังแต่ละคนคือสามคนที่เข้าไป top สามไม่มีใครตอบดีเลยเอ็ดว่า อ่าคนที่ตอบตรงคำถามที่สุดคือแพรวนิชเอาจริงๆที่เอ็ดดูเร็วๆนะแต่เอ็ดว่าแพรวคือตะกุกตะกักขึ้นมาก็เริ่มช็อตๆละ ลงได้แต่ว่าคือมันไม่ smooth มันมันมันทรัมแบบมัน คำคำตอบมันแบบ มันมันมันตะกุกตะกักเยอะมาก เลี้ยงสิคะก็นี่ไงฉลองอยู่หมดแชมเปญไปขวดหนึ่งแล้ว หมดหลายพันแล้วพอพี่นานี่เราไปฉลองต่อคืนนี้ เห็นไหมก็บอกแล้วว่าตั้งแต่สี่ห้าปีห้าหกปีที่ผ่านมาไม่ทายผิดเลยสักปีหนึ่ง มันมีคนมาคอมเมนต์ด่าต้องหลายคนที่บอกว่า เอออย่ามั่นหน้ามากเดี๋ยวถ้าไม่มงเราจะหน้าแหกบอกว่าแหกก็หน้ากูป่ะ แล้วก็มั่นมั่นมาตั้งแต่แต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะเป็นคอนเซ็ปต์ของช่องไงรีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหลีสนแปดใดๆทั้งสิ้นใช่ไหม ตื่นเต้นมาเออมันลุ้นจริงๆอย่างเงี้ยพอพอสามคนเข้าไปแล้วมันช็อตหมดเราก็เลยแบบ พอเห็นวีนาตอบก็บอกเพื่อนว่า ไว้ใจได้ยังไงวีนาก็มงแล้วก็มงจริงๆเธอ ใครอ่ะลอเรนบอกสวัสดีค่ะพี่เอสมาช้าไปร้องไห้อยู่ดีใจกับนางใช่ไหม เออเพราะว่า เออก็ต้องให้เขาจริงๆอ่ะปีนี้เขาก็เอ็ดว่าเอ็ดว่ามันไม่มีคนที่สมบูรณ์ที่สุดหรอกแต่เอ็ดว่าน้องน่าจะพร้อมที่สุดแล้วแต่ตอนนี้คือเรื่องของวีนาเดี๋ยวคลิปที่อาจจะทำต่อไปก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะทำอาจจะไลฟ์อีกทีหนึ่งนะตอนเช้าตอนที่มีสติวันนี้อาจจะไลฟ์อ่ารี recap ทั้ง the whole show เลยแล้วก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะลง ลงไอ้นี่แล้วกันวิพากษ์คำตอบของ top ห้าแล้วก็ top สามอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะต้องไปนั่งดูเนาะ อ่าแล้วก็อาจจะมี คลิป อีกคลิปหนึ่งที่ทำแยกอาจจะเป็นแนะนำการเตรียมตัว ในเรื่องของ คิว แอนด์ เอ ในอนาคตของของตัวแทนประเทศไทยก็คือวีนาซิงนะว่าเอ้ยน้องต้องปรับอะไรอยู่บ้าง วันนี้รันนี้รอบรอบชุดตีดีมากแต่เราเรารู้สึกว่า performance ของของวีนารอบ final เราเราว่า รอบ prelim ยังยังแอบดีกว่าอย่างตอนชุดว่ายน้ำเนี้ยจะเดินแบบ แปลกๆนิดนึงแล้วก็ อ่ามันจะมีช่วง turn ที่มันไม่ค่อย smooth ที่เอจะจับได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การตอบคำถาม รู้แหละว่าน้องแบบมั่นใจแต่ยังดูว่ายังตื่นเต้นอยู่ แล้วตอนตอบคำถามสามคนสุดท้ายอะดูดูเครียดมากน้องขมวดคิ้วมากก็อยากให้ น้องฝึกเรื่องเรื่องเรื่อง คิว แอนด์ เอ ให้เยอะๆเลยคือคำตอบ Miss Universe อะมันมันมันคือเขาจัดมาเจ็ดสิบไม่รู้กี่ปีแล้วอะจะร้อยปีแล้วอะและคำตอบคำถามคำตอบในวิในเวที เอ็ม ยู อะมันมันเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างเงี้ยแหละมันไม่มีอะไรที่แบบ มันไม่มีการถามเรื่องตรีโกณ <laughs> ไม่มีถามเรื่องฟิสิกส์ไม่ได้ถามเรื่องเลขที่อยู่มันต้องมานั่งคำนวณใช่ไหมมันเป็นมันเป็นคำถามที่แบบ ที่ที่ที่อยู่สอบที่อยู่อยู่สามารถเก็งข้อสอบได้อะซึ่งเดี๋ยวอาจจะทำคลิปแนะนำ คิว แอนด์ เอ แล้วกันให้น้องไปฝึกเยอะๆเวลาไปเอ่อเวทีใหญ่จะได้ไม่ตื่นตื่นเต้นอะไรอย่างนี้เนาะอืม มีแต่คนร้องไห้ดูสิ เอฟ ซี ฉันแต่ละคนคือแบบว่า sensitive มาก pan กล้อง pan ยังไงอ่ะนี่เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ pan กล้องผู้ชายอิตาเลียนหล่อปะ pan กล้อง นี่ฉันมองอยู่ดูแขนดิดูต้นแขนดิ ดูแขนดิ ผู้ชายอิตาเลียน แถวนี้ไม่มีคนหล่อเลยอ่ะเธอ อ่ะเรา พี่โชว์ เมืองให้นิดนึง อันนี้เป็นเมืองโบลอนญานะครับเป็นเมืองที่มีมหาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง นี่ล็อกเป้าละ ล็อกพี่มาเฟียคนนี้หล่อไหม หนุ่มอิตาเลียนนี่มันยืนเมาอยู่ ดูดบุหรี่พูดๆเลยเหรอแม่ดื่มเสร็จแต่แม่มากับผัวไงแม่แบบไม่สามารถแลบได้ ว่าจัดงานดีเนาะ พูดดีปะ ถอดแว่นสิคะ ดูดบุหรี่ปุ้ยปุ้ย เลวเนาะพวกแกนี่ เอฟ ซี ฉันแต่ละคนคือ sensitive สุด ดูแขนพี่เขาแขนพี่ใส่แว่นมึงจะใส่แว่นทำไมไม่มีแดดแล้วอีดอก แต่แขนเขาแบบเป็นเส้นเลือดเลยอะเธอ แขนพี่เขาเป็นเส้นเลือดเลยอะเธอ งานดีไหม เชียร์มาตั้งแต่สองพันสิบแปดแรงมากเชียร์ลอเรน นี่พี่คนนั้นเอ้ยแล้วผัวชะนีอะ ผัวชะนีไม่ได้แต่พี่ใส่แว่นเนาะ ดีใจมากนี่ไงมาเลี้ยงฉลองเลยเนี่ยยังไม่ทันกี่โมงเลย เมาละเราต้องไปดื่มต่ออีก งานดีใช่ไหมคันกีเลยแต่ละคนฉันรู้เลย เอฟ ซี ฉัน Baby finish แม่นมาก็บอกแล้วว่าไม่ต้องเปิดไพ่หรอกกูเดาฉันเดาเก่งอยู่แล้ว ถูกทุกปีค่ะ ขอส่องวิว มีคนหล่อๆฉันจะส่อง มันไม่มีคนหล่อๆเดินมาเลยอะ เขาลำหนองมนแรงมาก You finish? Shall we make a move? Yeah? Okay. มาไลฟ์สั้นๆเนาะไปแล้วนะไปเมาต่อนะคืนนี้ฉลองอีกแล้วค่ะแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาไลฟ์ต่อช่วงประมาณ สักบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้าอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราคุยกันสวัสดีค่ะคุณออนอรุณ มาเมามอยเนาะ congratulation นะดีใจด้วยสำหรับชาววีนาอย่างพวกเรานะก็ดีใจกับน้องด้วยน้องทำดีมากแล้วก็น้อง deserve well deserve แล้วพี่ไปก่อนนะคะเราคุยกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ